บ่ใครได้ก็ใจเหมือนกันเลย
ปั๊มรอยเท้า
แค่ที่ใจแทบใจ
เมาแล้วเนาะ
ผู้หญิงไงมาเอาแล้วเจ้า
ชายก็เอาผู้หญิงก็เอาแล้วอะ
แต่แต่เนาะแต่มีก็แต้มคนเดียวอย่างละปีไง ก็มีคนนั้นก็แต่งตัวเนาะ จะฟังใจก็ได้นะ
ที่หอข้าง
เออไปบีเห็นละกะกี้อยู่นิ่งแต่ข้าง
นี่เนาะ ข้างนี่คอนเฟิร์ม โอ้บัดดีให้นะล
ๆกะกี้ว่าช่วงนิ่ง
ู ก บัดดีให้นะลูก แม่ขอร้องละ แม่ขอร้องละ เอาละเริ่มเย็นเออเย็นเย็นเย็น เย็นเย็นเย็น เงียบ ชอบให้อุ้มแบบนี้ กินนมเก่งแล้วเนาะ
บ่ค่อยมีเจ้าของปี
ต้องดูบ่อยๆเนาะ
นั่นน่ะ บ่ค่อยอันนี้แค่ติดนมเสริม กระตุ้นนะเต้ก็
จะติดนมเสริมได้นะลูก เดี๋ยวแม่ได้ซื้อนมนะ มายากามกำพุ่นเนาะ
เมษา
อ๋อ
สิบหกอีกอ่ะหัวหน้าอ้อมสองวันสิบหกก็เลยจะต้องมาสิบสาม สงกรานต์เนี่ย <laughs> กำลังสงกรานต์
ขออะไรเนาะ
เออแต่ว่าเออเดี๋ยวสิบหกยังไงเป็นวันอ้อมสองวันนะเนี่ยกันสิบหก
แม่นนะ มันบ่ม่วนนะ
เนาะ
ใจเขาก็จะใครมาอยู่แล้วเฮ้ยละมา
อืมเออ
บ้านได้ละค่ะ
ได้แล้วปั๊มรอยเท้าครับ
น้องจะเอาหูปอแม่ลูกใส่ด้วยกันก่อ หรือว่า ถ้ามันต้องต้องทายมือปี
ทายเห็นเนาะ
เอากะน้องบ่บอก
เอาก็นอกก็ได้เดี๋ยวถ้าได้ของดียังไงก็ว่ากันเนาะ
เออ
ให้กันเดี๋ยวเนาะ
ประมาณสักบักเกินสิบวันนะคะเพราะว่าต้องออกแบบเสร็จแล้วต้องทำฝาเท้าทำฝา
ได้สี่คน